อืม
โอเค
ที่จิตพวกเราอ่ะ มันชอบทำจิตปุถุชน วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบสามป่ะ ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามกรกฎาคมสองห้าหกแปด
สองห้าหกแปด
เออ น้องน้องอะไรน้องแพร มาเยี่ยมพี่เล็กที่บ้าน อืมขอบคุณมากเลย
อืม
แล้วก็มาสนทนาธรรมกันนิดหน่อยนะ
จ้ะ
ที่น้องแพรถามว่า ทำไมเราปล่อยวางอารมณ์ไม่ได้ ก็เพราะเราไม่เดินตามคำสอนครูบาอาจารย์ เขาสั่งอะไรไม่ทำตามนั้นมันดื้อกัน มันเอาแต่อารมณ์ตัวเองเก่าๆ อารมณ์ของปุถุชนมาใช้ มันไม่เอาอารมณ์อริยะเจ้ามาใช้กัน ทำไมอ่ะไม่ไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกัน ว่าอารมณ์อริยะเจ้าเนี่ย มันเป็นอารมณ์ที่มีแต่ความสุขไม่มีทุกข์เลย ทำไมไม่หยิบมาใช้ หยิบแต่อารมณ์ปุถุชนมาใช้ก็อยู่กับสมมุติไม่มีวันจบสิ้นสิ ถูกไหมอะไรมาก็ส่งออกรับเข้าส่งออกรับเข้า อารมณ์ก็เกิดดับเกิดดับอยู่อย่างเงี้ยภายใต้อำนาจไตรลักษณ์ เออสมมุติก็ซ้อนสมมุติไปเรื่อยๆไม่มีวันจบหรอกอย่างนั้นทุกข์อ่ะ ถูกไหม มันก็เข้าใจอย่างนี้ขึ้นมามาด้วย เข้าใจคำว่าเออ เราต้องทำตามที่ครูบาอาจารย์บอกได้ละมันจะสอนตัวเองอย่างนี้เลย พี่ต้นเขาบอกตัวเองเงี้ย พี่เล็กห้ามอะไรผมจะทำตามละ เออ
ไม่ทำตาม
ไม่ทำตามก็อยู่อย่างเงี้ย
ไม่ใช่
จิตก็ไม่เคลื่อน
เออห้ามอะไรก็จะไม่ทำตามเออเออใช่
คือมันคอยแต่จะออกไปกินอาจมข้างนอก กินอาสวะกิเลส เพราะคิดว่าตัวเองเข้าใจธรรมะ ยิ่งกว่าใครๆถ้าเข้าใจไม่ถึงอรหันต์ไปเลยล่ะ ถ้าพี่ถามย้อนกลับไป บรรลุอรหันต์เลยสิ ถ้าคิดว่าเข้าใจแจ้งแล้วอ่ะ มันก็เข้าใจมีสี่แบบ เข้าใจแบบหยาบกลางละเอียด เห็นว่ามันยังมีหยาบกลางละเอียดปนอยู่ด้วยเลย มีคำถามไหม
อืม
เนี่ยครับความเข้าใจหมายถึงถ้าเราจะไปนั่งใคร่ครวญจริงๆใคร่ครวญสิ่งที่เราปฏิบัติมามันถูกต้องหรือผิด นั่นแหละความหมาย ของการที่บอกว่ากลับไปดูมันซะ ว่าที่เราทำอยู่เนี่ยมันถูกหรือมันผิด ตรงกับที่ครูบาอาจารย์แต่ละองค์สอนไหม ก็ไม่ตรง เขาไม่ได้สอนให้วาง แต่เขาสอนให้ไปแก้ไข ก็ไม่แก้ไข ก็จะไปยุ่งกับสมมุติบัญญัติ ซ้อนสมมุติไม่มีวันจบ แล้วเมื่อไหร่ก็ถึงถามไง เมื่อไหร่มันจะเป็นบัวเหล่าที่หนึ่งแบบพี่ต้น ที่ฟังแล้วรู้เรื่องเลย ฟังแล้วบรรลุโสดาบันเลย ฟังแล้วบรรลุสกิทาเลย เห็นไหมมันก็มันก็มองเห็นมุมเนี้ย นี่ไง ที่พวกเราอ่ะ เข้าไปแตะต้องมันไม่ถึงเพราะมัวแต่ใช้อารมณ์ปุถุชนคนธรรมดา ทั้งที่เราผ่านอริยะมาแล้วขั้นหนึ่ง เราก็จะคิดแต่คำพูดพ่อว่า แต่หนูเป็นโสดาบันนะเห็นไหมเป็นอีกแล้ว ถ้าเป็นทำไมไม่เป็นอรหันต์ไปเลยล่ะ มันจบไง นี่เพราะมันไม่ถึงอะมันถึงจบไม่ได้ มันกลับไปอารมณ์เดิม เข้าใจไหม ต้องสอนใจแก้ไขอย่างนี้ ปล่อยวางมันก่อน ไม่ใช่เห็นใครบรรลุธรรมก็ก็คิดอยากบรรลุเหมือนเขา ไอตอนที่เราบรรลุล่ะคนอื่นก็อยากเหมือนกัน แต่ตอนนี้คนที่บรรลุหลังเราเป็นไงอ่ะ แซงไปนู่นติดจรวดไปแล้ว เพราะเขาทำตาม เขาเข้าไปถึงอนาคามีผลเรียบร้อยแล้ว กำลังจะเข้าเขตอรหันตมรรคด้วยจะบอกให้
อืม
จงอย่าคิดว่าเราเป็นอะไรโสดาบันสกิทาทิ้งไปเลย เราไม่ได้ปฏิบัติมาเพื่อเป็นอะไร เราปฏิบัติมาเพื่อพ้นทุกข์คิดท่องแค่นี้
อืม
ถ้าปฏิบัติมาเพื่อเป็นอะไรเราหลุดจากทุกข์ไม่ได้หรอก ไม่มีวันหลุดด้วยจะบอกให้ ไม่มีวันเข้าถึงอรหันต์ชาตินี้ด้วย ต้องไปเข้าชาติต่อไปนู่น มันเลยไม่จบ เข้าใจยัง
จ้ะ
เหนื่อยนะจะบอกให้ถ้าเรายังไม่ไม่ไม่พยายามทำความเข้าใจแล้วไปแก้ไขมันถามใจตัวเองก่อนศีลสมาธิปัญญาตัวเองสมบูรณ์ไหม
ไม่
เห็นไหม ถ้ายังไม่สมบูรณ์ก็ยังใช้ไม่ได้ มีศีลไหมก็ยังไม่มีมีเกิดเกิดดับดับ อยู่ตลอดเวลา หาคำว่ามีศีลกับใจตัวเองยังไม่ได้เลย แล้วจะไปหาคำนี้ที่ไหน มีศีลก็ยังโกหกตัวเอง บอกว่าฉันจะวางแล้วฉันจะไม่ส่งจิตออกแล้ว โกหกตัวเองโกหกพระพุทธเจ้าป่ะล่ะ โกหกหมดเลย ไม่มีความจริงสักเรื่อง แล้วเขาคิดว่าตัวเองรู้ เพราะอะไรเพราะคิดมันยังอยู่มันอยู่คิดไง
อืม
<coughs>
หายใจค่ะ
อืม ไม่ไม่ต้องกดดับ
โอเค หายใจได้
อืม พอเข้าใจขึ้นไหมวันนี้
จ้ะ
ทางเดินมีพี่ชี้ให้เดินกลาง เราก็จะเดินขวาเดินซ้ายถอยหลัง เนี่ยให้เรามองอย่างเงี้ย ว่าตอนนี้เราเดินตามที่ครูบาอาจารย์บอกไหม ท่านชี้ไปทางเนี้ย ไม่ กูไม่ได้ไปทางกลางเลย กูแวะซ้ายแวะแวะขวา ถอยหลัง ขึ้นข้างบน ลงข้างล่าง จิตมันวิ่งอยู่แค่นี้แปดทิศ เห็นไหม มันก็เริ่มเข้าใจหลายๆเรื่อง ที่ว่าเราไม่แก้ไขอะไรเลย จิตไปยุ่งกับสมมุติซ้อนสมมุติเข้า มันก็ยิ่งมีคำถามมากมายไม่จบ ที่เราวิ่งมาเพราะคำถามไหมล่ะ ใช่ไหม หลงสมมุติก็หลงคิดไง ก็บอกแล้ว มันก็เลยเข้าใจส่วนนี้ขึ้นมาด้วยจะบอกให้ ว่าถึงเวลาที่เราต้องทำอะไรแล้ว เรามันยังกำไม่ถึงที่พ่อจะไปนึกถึงคำที่เราเคยพูดในเทปว่าทำไมมันจะนึกไม่ออกไม่ออก ก็มันหยุดคิดไปแล้วอ่ะ มันจะนึกอะไรออกล่ะ ของพ่อถึง คนอื่นไม่ถึงหรอก ไม่มีใครถึงเลยในกลุ่ม มีพ่ออยู่คนเดียวอะระดับหมอเบียร์ยังไม่ถึงเลย เขาเรียกรู้แจ้ง ลงอริยสัจมันหยุดคิดโดยอัตโนมัติแล้ว มันไม่คิดไม่ไม่ปรุงอะไรแล้วอะมันได้แต่เหมือนกับคนนั่งดูหนัง แล้วจะนั่งหลับอย่างเงี้ย ไม่สนใจหนังแล้วอะเมื่อก่อนมันมีความสนใจทุกเรื่อง เหมือนแม่ได้ข่าวว่าเขาสมัครนายก แม่ก็อยากสมัครมั่งเห็นไหม มันเป็นอารมณ์อย่างนี้แหละ อารมณ์ที่จะให้เราอยู่กับทุกข์ อยู่กับวัฏฏะสงสาร
อืม
กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก
อืม
แล้วก็ไม่ทำหน้าที่มันให้สมบูรณ์แบบ เออ แล้วจะหลุดพ้นได้ยังไง ถูกไหม มันก็จะเข้าใจส่วนนี้ขึ้นมา ว่าเราจะแก้ไขในส่วนไหนก่อน บอกแล้วว่าฟังธรรม ไม่ได้เพื่อบรรลุธรรม ก็ยังไม่แจ้ง แจ้งให้อย่างเขานี้ ไม่ใช่ที่บรรลุธรรมจริงๆ ไม่ไม่เห็นหรอ ถ้าเพื่อบรรลุธรรมทำไมไม่สอบให้ได้ร้อยเต็มร้อยล่ะ ถ้าความคิดของเราคิดว่าเราคิดถูกอ่ะ เห็นไหม มันก็ไม่เท่ากัน ตั้งแต่เรียนมามีใครมีใครสอบได้เต็มร้อยบ้างอะถามหน่อย ไอ้นี่ได้ร้อยคะแนนเต็มร้อยคะแนนอย่างเงี้ย ไม่มีหรอก ส่วนมากก็เก้าเก้าเก้าแปดเก้าเจ็ดอย่างเงี้ย สูงสุดละ มันก็เห็น เห็นทางแก้ ว่าที่เราไปไม่ถึงเพราะเราอยู่กับสมมุติ ถ้าลองหลุดจากสมมุติดูสิว่ามันจะถึงร้อยไหม เกินร้อยจะบอกให้ เพราะจิตมันเอามาใช้ได้แล้ว เราเดินตามครูบาอาจารย์สอนแล้ว เออเราทำตามแล้วเราไม่ได้อยู่กับสมมุติซ้อนสมมุติ เราไม่ได้ยุ่งวุ่นวายกับความคิด
อืม
ไม่ว่าจะคิดดีคิดชั่ว คิดชั่วก็คิด คิดดีก็คิด ไม่คิดเลยก็คิด เห็นไหมเคยเห็นคนไม่คิดเลยไหม
อืม
มันยังคิดมันยังรู้เลยว่ามันไม่คิดเลย แล้วใครไปรู้ล่ะ ก็ไอ้สมมุติไปรู้ไง ใช่ไหมล่ะ เอาความไม่รู้ไปรู้ไง เขาถึงเรียกว่าจิตไม่เป็นทางสายกลาง ไม่เป็นทางสายเอก เป็นไปเพื่อมรรคผลพระนิพพาน มันไม่ไปตามนั้นแล้ว อืม มันไปตามอารมณ์ใจตัวเองที่ปรุงแต่ง ถูกไหมล่ะ มันเข้าใจอย่างนี้แล้ว แก้ไขมันซะ พี่ต้นเขาเร็วพี่บิวเขาเร็วนะจะบอกให้ พี่บิวเข้าอะไรแล้วนะ พี่บิวอะเข้าอะไร
อนามักค่ะ
ใช่ไหมเออใช่ใช่ พี่บิวเข้าอนาคามีมาไอ้ที่พ่อพูดคำว่า ระดับภูมิธรรมหมายถึงพูดให้เราเข้าใจคำว่าสมมุติ
อืม
ของวิมุตติไม่ได้พูดให้เราไปไปเป็น
อืม
พ่อยังเขียนไว้เลยว่าที่เห็นตัวเอง เห็นเพื่อสอนตัวเองนะ ไม่ได้เห็นเพื่อไปคิดสอนคนอื่น ถูกไหม เรามีความคิดว่าจะสอนแต่คนอื่นกูรู้แล้วกูก็จะสอนแต่คนอื่น ถึงอรหันต์แล้วเหรอ ที่จะสอนเขาถูกต้องให้ได้ร้อยเต็มร้อยอ่ะ ถึงแล้วตัวเองจะทำไม่ได้ร้อยเต็มร้อยเลย แรกๆก็ต้องฟังเขาก่อน ฟังว่าเขาเดินยังไงเขาถึงบรรลุธรรมเข้ามา พอครั้งที่สองเขาที่เริ่มเดินเป็นและรู้ทางแล้ว มีคำถามไหมล่ะ
อืม
เออ ให้ได้สักครึ่งชั่วโมงก็ยังดี เราจะได้แจ้งขึ้นอีก อย่างน้อยมาก็ยังได้อะไรกลับไป อย่างน้อยมาก็ทำให้เราละวิจิกิจฉาลงได้บ้าง อย่างนั้นวิจิกิจฉามันไม่สิ้น ไปจากใจ มีแต่กิเลสเต็มหัวใจ ถ้ามีเราไปรู้สมมติเรามาถึงภูมิธรรมเบื้องสูงแล้วนะ
อืม
มีเราไปรู้ว่าเราเป็นอะไรจบ เข้าใจไหม
อืม
จิตมันไปข้างนอกละ จิตมันไม่ได้ได้ได้อยู่กับทางสายกลางละ ไม่มีอารมณ์กลางๆละ อารมณ์มันไม่เป็นกลางมันเป็นตัวตน ไม่ใช่บัวเราที่หนึ่งเด็ดขาด ยังไงก็ยืนการไม่ใช่ บัวเราที่สามที่สี่นี่คือโง่ <coughs> เพราะไม่ไปคิดแก้ไขพี่ต้นเขาพยายามแก้ไขมันคือส่วนดี <coughs> เขาถึงเข้ามาเร็วมาก เขาบอกเขาเห็นเขาเห็นจริงๆแต่เขาเห็นไม่สุด ไม่สุดทาง ถ้าเห็นสุดทางเราบอกให้เข้าเขตอรหันตมรรคไปแล้วพี่ต้นน่ะ สุดทางของอรหันตมรรค เข้าใจไหม
อืม
ไม่ได้สุดทางของอรหันต์บางทีเราต้องเข้าใจภาษาธรรมด้วย ว่าเขาพูดเนี่ยมันครอบคลุมไปถึงไหน
อืม
อืม แล้วความอยากเราจะลดลงว่าเราไม่ได้อยากเป็นอะไรแล้วจริงๆ เราอยากพ้นทุกข์ เราอยากเข้าใจอธิบายด้วยตัวเราเอง รู้แจ้งด้วยตัวเอง วิมุตติไม่ได้รู้แจ้งเพราะคนอื่นนะจำคำนี้ไว้ มันรู้แจ้งเพราะตัวเองเดินได้ตรง เดินได้ถูกต้องทุกกระบวนการ เข้าใจขึ้นไหม นั่นแหละถามใจตัวเองว่าเดินถูกไหมยังอ่ะ เดินได้ยังไม่เหมือนพี่ต้นเดินเลย เหมือนพี่บิวเขา ที่เปรียบเทียบก็คือ ก็มาแก้ไขสอนตัวเองใหม่ อย่าเอาสมมุติขึ้นมาเยอะ ถ้าสมมุติขึ้นมาเยอะ คำถามจะมากมาย ทำไมเป็นอย่างงู้นทำไมเป็นอย่างนี้
อืม
ฉันไม่ได้เป็นโสดาบันเหรอฉันไม่ได้เป็นสกิทาเหรอ ตอนนี้แพรถึงไหนละ ที่ถามเนี่ยหมายถึงเอาวิมุตติมาอธิบายสมมุติ เราถึงไหน
โซโซดาผลค่ะกำลัง
แต่ยังไม่เข้ามรรคใช่ไหม
เห็น อืมเห็นที่เมื่อวานบอกว่าใกล้แล้วค่ะ
อืม ที่ไม่เข้ามรรคอ่ะเพราะอะไรขาดความสงบไง จิตไม่สงบไม่เป็นทางสายกลาง
ใช่
เลย
เดี๋ยวจะเอาอะไรเลย
ไม่เอา จะสอนเราจนกว่ามันจะหลุดรู้ไอ้คำเดิมที่รู้วันนั้น
ค่ะ
มันก็ไม่รู้ขึ้นมาเลย แปลกมาก บุญพวกเรามันยังไม่เต็ม
อืม
เพราะพวกเรามันทำกันน้อย เออ คนที่จะฟังพ่อเข้าใจตัวนี้ต้องบุญเต็ม แต่ของเรามันไม่เต็ม
อืม
มันเลยหลุดออกมาไม่ได้ ถูกไหม มันหลุดออกมาไม่ได้สักแอะเลย ของเรายังมีแต่กรรม มีแต่สมมุติซ้อนสมมุติ คำถามไม่ยอมจบ อยากให้เข้าใจแจ้ง บางทีนอนๆน่ะเราถามพ่อคิดเรื่องของพวกเราไหม คิดติคนสอนน่ะ แต่ไม่ได้ทุกข์ แต่คิดว่าทำยังไงเขาเข้าใจประโยคนี้
อืม
ทำยังไงให้เขาพยายามเดินตามที่สอนในเทป อู้ความพยายามที่ใช้ไม่ได้สักคนเลย ไม่รู้จะเอาไปสอนยังไงแล้ว เขาก็ดื้อเขาก็ยังคิดโกรธนู่นโกรธนี่ พอใจนู่นไม่พอใจนี่ ปรุงแต่งความคิดไปเอาสมมุติซ้อนสมมุติ ไปรู้นู่นรู้นี่เพื่ออะไรถึงบอก เราไม่ได้รู้อะไรเพื่ออะไร เรารู้เพื่อแก้ไข แก้ไขสิ่งที่เรายังคิดอยู่ ทำไงให้ให้มันไม่เป็นอย่างนี้
อืม
ถูกไหม อ่า จนวันหนึ่งจิต เป็นวิมุตติ
ขอโทษค่ะขอโทษ
จนวันหนึ่งจิตเป็นอัตโนมัติ หยุดคิดของมันเอง วิแก๊สมาส่งเดินนั่งอยู่เฉยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจัดการเอง เดี๋ยววันใดถ้าบุญพวกเราถึง พี่คงนึกออกเองแหละ
คือเหมือนกับว่าเราอะหยุด ทำตามหยุดหยุดหยุดเองก่อนคือหมายถึงว่าขันธ์ห้ามันก็ยังไม่หยุดหรอก เราหยุดคิดซะ และเดี๋ยวมันก็หยุดของมันเองถูกไหม
ไม่ใช่เราหยุดคิด อย่าใช้คำคำนี้ เราหยุดคิดได้แล้วเหรอ
ไม่ได้
เออ เขาเรียกว่าเราหยุดคิดชั่วคราวใช้คำคำนี้
อ่ะโอเคเราหยุดคิดชั่วคราวแล้วเดี๋ยวมันก็จะเหมือนกับจิตมันก็สงบลง
เออ ใช่
จนหยุดของเขาเองถูกไหมเกิดปัญญาญาณแล้วมันก็หยุดของเขาเอง
ใช่ ใช่
อ๋อโอเค
อย่าพูดคำว่าฉันต้องหยุดคิดอันนี้ผิดแน่นอน
อืมเพราะหยุดไม่ได้
จิตหยุดไม่ได้ถ้าไม่ถึงอรหันต์ ต้องถึงอรหัตผลเท่านั้นถึงจะหยุดคิดได้จริง อย่าเอาความไม่จริงมาพูด
อืม
ถูกไหม
อืมอืม
มันเข้าใจคำนี้ว่าตอนนี้ทุกวันนี้มนุษย์เราอะ
มันได้แค่ชั่วคราว
เออเอาความไม่จริงมาคุยกัน
อืม
แล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นบัวเราที่หนึ่ง
อืม
พยายามจะตีธรรมะอธิบายธรรมะเพื่อให้คนอื่นเข้าใจไม่เข้าใจเราตัวเองยังไม่ได้เต็มร้อยเลย เอาให้ได้ร้อยเต็มร้อยก่อนแล้วถึงจะเข้าใจ ตัวเองก็ยังแก้ไขไม่ได้แล้วคิดจะแก้ไขคนอื่นได้ยังไง
อืม
เข้าใจกระจ่างขึ้นยังอันนี้มันตัดต่อได้นี่นะ
แต่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูตัดช่วงเขาเอามาส่งแหละ
เออ มันจะเข้าใจอย่างนี้ขึ้น แล้วเราถามมีคนถามพ่อบ่อยเลยพี่ได้เข้ามาเห็นอย่างนี้ได้ไงจะไปรู้ไหมทำตามที่พระเจ้าบอกเฉย
แล้ว ละชั่วทำดีทำจิตให้ผ่องใส
ๆเออ ไม่ได้ทำจิตเศร้าหมองทั้งเรื่องเลย
ก็คือไอไอช่วงที่เราหยุดชั่วคราวอ่ะพี่เล็ก
อืม
การที่เราจะหยุดได้เนี่ยเราก็ต้องเหมือนกับสอนตัวเอง ใช่ไหมคะใช้คำสอนพุทธเจ้าครูบาอาจารย์นะสอนตัวเองแล้วก็ละชั่วแก้ไขไปคือทำตามทางเดินนั่นแหละ
ใช่
และเดี๋ยวพอถึงจุดหนึ่งอ่ะพอมันสั่งสมจนแบบครบอะไรของเขาอ่ะ จิตเขาก็ตัดส่วนตรงเนี้ย
ใช่
ได้เองถูกไหมคะ
ใช่
แต่เราอะในระหว่างที่เดินอะอย่าไปหวัง อย่าไปคิดอย่าไปแบบว่าอยากอะว่าเออเมื่อไหร่มันจะเมื่อไหร่มันจะหยุดสักทีเมื่อไหร่มันจะไอ้นี่สักทีอะไรเงี้ยคือมันก็จะย้อนกลับเข้าเข้าไปคือมันออกนอกทางเดินว่างั้นอะใช่ไหม
เออ ใช่ ใช่ คือถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างเงี้ย
เออคือมันไม่ไม่ไม่ได้แบบว่ามุ่งไปอย่างเงี้ย
ไม่ไปทางสายเอก
เออเราโยไปโยมา
ใช่ บางทีก็วิ่ง
อืม
บางทีก็ยืนเฉยๆ
อืม
ถ้ายืนเฉยมันจะไปถึงไหม
อืมก็คือไม่แก้ไขตัวเองนั่นแหละ
ใช่ มันเห็นภาพไง
ค่ะ
เห็นภาพที่กูยืนเฉยๆอะ เห็นภาพที่กูไม่ใช่บัวเหล่าที่หนึ่งอะ
อืม
ที่ฟังทีเดียวแล้ว เข้าใจรูปแบบมันนะ เขาจะเข้าใจรูปแบบการบรรลุอรหันต์
อืม
ถ้าเข้าใจปุ๊บก็จะเหมือนคนในสมัยพุทธกาลฟังทีเดียวบรรลุอรหันต์นับโกฏอ่ะ นั่นแหละความหมาย
ก็คือเขาสะสะสมของเขามาพร้อมแล้ว
ไม่ใช่ บารมีเขาเต็มเพราะเขาเกิดความเข้าใจแจ้ง
เขาต้องการทางมาตลอดแล้วเหรอคะ คือเขาสร้างทางหมักไว้แล้วอย่างนี้
ใช่
พอถึงเวลาปุ๊บ ก็เจอ
แล้วเขาก็สร้างทางในชาตินี้อีก
ค่ะ
ถ้าเราไม่สร้างทางชาตินี้มันจะไปชาติไหน ก็ไปชาติที่มันยังไม่เสร็จไงไม่จบไง
ชาติที่สองร้อย
บอกเออ
เฮ้ยหนูเหนื่อยแล้วอ่ะ
คนที่เดินตามพ่อได้จริงๆอ่ะตอนนี้คือพี่ต้นกับพี่บิว
อืม
เขาบอกเข้าใจที่พี่เล็กสอนละ บอกเข้าใจนะรีบเข้าซะ จี้พี่ต้นอยู่นิดเดียว
อืม
เห็นมันให้ได้อีกครั้งเดียวก็ทะลุแล้ว
มีอะไรจะถามไหม ฮะ ไอ้ต้อม ไม่ถามเหรอ แม่ ก็คือถามแล้วไม่ฟังเลย
แม่เขาตั้งใจฟังอยู่
เหรอ หนูก็ตั้งใจมาเป็นนายก
แม่ก่อนจะตั้งใจฟังตั้งใจรักษาศีลก่อน ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ก็บรรลุธรรมไม่ได้เหมือนกัน
หมายถึงแม่เหรอคะ
เออ ถ้าศีลมันไม่ถึงสมขั้นสมบูรณ์ จิตก็ด่างพร้อย บรรลุอรหันต์ไม่ได้ แล้วจะเอาอะไรไปแก้ไขก็เหมือนคนไม่แก้ไขอะไรเลย
ถอยหลัง
เออ ถอยหลังลงคลอง ถอยหลังกลับไปเกิดอีก ไม่มีวันจบสิ้น ถูกไหม หรือค่อยๆเรียนรู้มัน ทุกอย่างมันต้องมีรูปแบบ พ่อก็ไม่รู้พ่อเข้ามาได้ยังไงงงทุกวันนี้ กูเข้ามาได้ยังไงวะ กูแค่เดินตามพระเจ้าบอกไม่ให้โกรธ ไม่ให้พอใจไม่พอใจ แค่ไม่ส่งจิตออกนอก รู้ว่ามันเป็นทุกข์กูก็ไม่ส่ง
อืม
ทำตามแค่นี้
อืม
ทำจิตให้ผ่องใสคำว่าไม่ส่งของพ่อหมายถึงพ่อทำจิตให้ผ่องใส ไม่ใช่บังคับมันไม่ให้ส่ง
อ๋อ
ทำสมมุติจำไว้นะทำสมมุติให้เห็นวิมุตติ ให้วิมุตติปรากฏเป็นบัวเหล่าที่หนึ่งกลับมา ฟังแล้วเข้าใจแจ้ง อย่างน้อยอย่าแพ้พี่ต้น คำว่าอย่าแพ้หมายถึงอธิบายให้ฟัง
จ้ะ
ไม่ใช่ว่าให้เราไปชนะเขา ที่สอนนี่ชนะตัวเองไม่ได้ไปชนะใคร อย่าแพ้พี่ต้นพี่บิว
อืม
เป็นบัวเหล่าที่หนึ่งฟังแล้วบรรลุอรหันต์เลยฟังรู้มัน ตัดเป็นสมุจเฉทของมันเองอย่างอัตโนมัติ ให้มันตัดของมันอย่างนั้น แล้วเราจะฉลาดขึ้นอีกเยอะเชื่อเถอะ เดี๋ยวก็รู้ อืม พอไกลไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะ เวลามันรู้มันฉลาดขึ้นมานะโอ้โห มันบอกตัวเองเลยกูเข้าใจทางบรรลุอรหันต์แล้ว กูเจอทางมันแล้ว เจอความเข้าใจความตอนนั้นปรากฏหมดเลย มันตีเข้าวิมุตติเลยนะตอนนั้นนะ มันไม่ได้ตีเข้าสมมุตินะ มันปึ๊บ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 เข้าวิมุตติเลย เข้าแล้วก็ไป อยู่ในวิมุตตินะ ที่พ่อครับพ่อจะพูดในเทปทำไม กูเป็นผู้ไม่รู้อะไร ไอ้ที่รู้มาเพื่ออะไรหายหมดเลย นั่นน่ะความหมายจริงๆมันหายหมดเลยที่รู้ ไม่ได้โกหก แต่พวกเรามันไม่ได้ไปสัมผัสเท่านั้นเอง มันเลยฟังที่พ่อบอกไม่เข้าใจ มันถึงรู้ว่าเราไม่ได้คิดไปสอนใครแล้วกูสอนตัวเองนี่แหละให้เข้าใจวิมุตติ ไม่ได้สอนคนอื่นให้เข้าใจวิมุตติถ้าสอนคนอื่นเข้าใจวิมุตติได้พวกเราต้องได้ร้อยเต็มร้อยสิ
อืม
ทำไมมันไม่ได้อะเพราะว่ามันยังคิดผิดอยู่ ใช่ไหม คนคิดผิดอะถึงไม่ได้หนึ่งร้อยเต็มหนึ่งร้อยคะแนน มันก็รู้แจ้งตรงนั้นด้วย จนถึงบอกอ๋อ กูเอาสมมุติอธิเพื่อเข้าไปสู่วิมุตติกูเข้าใจละ เข้าใจคำว่าวิมุตติละ ทำให้มันถึงทำให้มันผ่องใสจนขีดสุด นั่นแหละเส้นทางหลุดพ้น นั่นแหละชัยชนะ อืม ไม่ได้ไม่ได้ปฏิบัติเพื่อใคร เพื่อตัวเองทั้งสิ้น ไม่ได้เดินตามธรรมะเพื่อสอนใคร สอนใจตัวเองนี่ ทำมันสมบูรณ์หรือยัง เข้าใจขึ้นนะ แล้วเราจะ ฉลาดขึ้นเยอะจะบอกให้ เดี๋ยวก็แจ้ง สามารถเข้าใจธรรมครอบคลุมธรรม มันจะครอบคลุมความรู้ทั้งหมดเลย แต่วันที่มันพึบตีเข้าสมมุติโคตรสนุกเลย มันเห็นซะ เห็นจนน้ำตาร่วง เห็นสมมุติเป็นความทุกข์อะ
เอาหมอนไหมพี่เล็ก ไม่เอา เอาไม่เจ็บ
แสบผิว
ทาครีมไหม
ไม่ทา
เอาผ้าห่มไหมผ้าห่ม
ไม่เอาร้อน
เปิดเปิดแอร์ไหม ไม่เปิดอาบน้ำ
ไม่ต้องเดี๋ยวจะอาบน้ำ เดี๋ยวมันจะดูดความเย็นไว้ที่บ้าน
แต่บ้านพี่เล็กนี่มันไม่ร้อนนะ หมายถึงว่า
อยู่ชั้นล่างแล้วไง
ไม่วันนี้ฝนมันตกด้วยไง
อ๋อเออแต่ไม่ไม่ร้อนขนาดนั้นอะอยู่ได้สบายสบาย
<coughs> อืม
ปกตินี่แบบบ้านอย่างนี้คือมันร้อน
ใช่
มันไม่ได้มีทางลมเข้าไง
ใช่
แต่อันนี้เหมือนเหมือนเปิดแอร์เบาๆแบบลมธรรมชาติอะไม่ร้อนมาก
อืม เออ ถ้ารู้อย่างที่พ่อบอกจะสอนวันนั้นได้จบทุกคน เพราะมันกระจ่างเลยทำเลย พูดไปประโยคเดียวอะจบ ไม่ได้หลอกมันหลอกเข้ามาติดกับทุกครั้ง หลอกเข้ามากูก็มาอยู่กับสมมุติอีกมันจะหลอกกี่ครั้งกูก็โดดลงสมมุติ สมมุติซ้อนสมมุติเมื่อไหร่มันจะจบ แล้วก็จะมีคำถามมาถาม แบบนี้คิดถูกไหมแบบนี้คิดถูกไหมเอาตัวเองตอบตัวเองไม่ได้เลย เอาข้อสอบมาร้อยข้อ ทำให้ได้ร้อยเต็มร้อยก่อนแล้วจะบอกว่าคิดถูก ใช่ไหม ถ้าจะทำได้สูงสุดเก้าเก้าคิดผิดอยู่ มันเห็นอย่างนี้ หมดคำถามพ่อก็หมดคำสอนแล้ว สอนไปสอนมาก็จะวนกลับที่เดิม
ได้ไปใช้เลยค่ะ
นะ พ่อก็ขอหลบเข้าวิมุตติละ
หลายโลกนี้
เอวังโหตุ ก็จบด้วยประการฉะนี้
อ่า
ก็ขอให้เราสองแม่ลูก เออเขาเข้าใจวันนี้ที่พี่สอนนะ
คนอื่นด้วย
คนอื่นด้วย ให้เข้าใจแจ้ง ว่าพี่สอนรูปแบบยังไง เดินยังไงเข้ามาถึงเป็นโบเราที่หนึ่งได้ วางอารมณ์ยังไงทำตามแล้วหรือยังแก้ไขแล้วหรือยัง ทำสมมุติให้ให้ให้ไปเจอวิมุตติให้ได้ ก็หมายถึงกูไม่เป็นอะไรทั้งนั้น คำตอบนี้มันจบ
ทีนี้เด็กเรา
ถ้ายังมีกูไปเป็นอยู่
ถ้ามันดูมันจะเห็นว่า
กูก็ยังเป็นอยู่
ลมว่าสาม
กูยังเป็นสกิทาอนาคาอรหันต์ เป็นคนไปเห็นทุกข์ เป็นคนไปเห็นสุข เป็นอยู่ไหมล่ะ ถ้าไม่เป็นอะไรทั้งนั้น มันจึงหยุดคิดของมันเอง เพราะความไม่เป็นเรามันจบสิ้นแล้ว ความไม่มีอัตตาตัวตนมันจบแล้ว ทุกอย่างมันกำลังเดินเข้าสู่ทางจบสิ้น สาธุ สาธุ สาธุนะ เห็นธรรมกันไวๆลูก